เอาละครับกลับมาสู่ช่วงสุดท้ายนะครับเรามาดูข่าวเบาๆกันบ้างนะครับเป็นข่าวเกี่ยวกับสำลีนะฮะ
ครับ ไม่ใช่ผมจะเล่นแล้วผมไม่กล้าเล่นโอ้ตายตายตาย
โอ้โหเล่นไปเถอะช่วงนี้จัดไป
เวลาเหลือใช่ไหม
นะเวลาเหลือนะครับก็
เป็นข่าวจาก
เวลเบก
ต่อเนื่องมาจากทีมชาตินะครับ
ตั้งแต่กลางสัปดาห์นู้นละสัปดาห์ที่แล้ว
หนึ่งสัปดาห์ที่แล้วพอดี
ครับเขาบอกว่า หลังจบเกมทีมชาติอังกฤษเนี่ยวันนั้นนักเตะแมนยูลงเยอะนะ
ลงเยอะ
ประตูรู้สึกแมนยู connection ด้วย
เจสันสตีลใช่ไหม
ไม่ใช่นี่ไง ประตูที่ได้อะเวลเบกยิงแล้วก็เคเบอรี่เปิดไง
อ๋อนึกว่าผู้รักษาประตู
เคเบอรี่เปิดให้แมนยูนะครับแล้วก็เกมที่แมนยูเนี่ยไม่ใช่ทีมชาติอังกฤษนะครับออกไปโดนสวีเดน
นี่เราออกตัวแรงเหลือเกินนะ
อัด 4-2 เนี่ย ตอนแรกเหมือนจะดีนะเล่นไปเล่นมาทีมชาติอังกฤษ
แซงนำ 2-1
แต่สุดท้ายเนี่ยก็กลับมาแพ้โอ้
เจอครูสลาเก่งมากอ่ะ
พี่เขาเทพมาก
ไม่คือต้องยอมคือสลาตันเนี่ยเมื่อไหร่ที่เขาแบบตั้งใจเล่นนะครับ คือทำได้ทุกอย่างอ่ะ physical มีความเร็วมีทักษะดี sense บอลสุดยอดมัน
พลังเยอะ ทักษะดี เป็นนักเตะตัวใหญ่ที่แบบทักษะดีมาก
โอ้โหแล้วแบบ
ดีมากแล้วแบบ
ครบเครื่องจริง
เพื่อนผมรู้สึกว่าสื่อมวลชนทางฝั่งอังกฤษเนี่ยก็แบบโอ้โห
อิบาเอ้ยอิบา
งงมากนะ แล้วแบบไปขุดข่าวกับอีบราว่าเกือบจะมาอาร์เซนอลแล้วก็ทีมไหนเคยสนใจอะไรขุดชีวิตเหมือนเพิ่งรู้จักอ่ะ
ไม่คือ ยุคพวกเราเนี่ยวัยพวกเราเนี่ยรู้จักตั้งแต่ CM 2001 2002 นะฮะ
ผมรู้ใช่เขาเก่งมาก
ตอนวัย 18 ปีตอนนั้นใครก็ต้องซื้ออิบราฮิโมวิชอะ
เมื่อก่อนจะมีสลาตันอิบราฮิโมวิชกับสลาตันมุสลิโมวิชสองคนถ้าเล่น
มุสลิโมวิช
CM เนี่ยจะรู้เลย
ไม่เขาเป็นเพื่อนกันด้วยนะในชีวิตจริงเขาเป็นเพื่อนกัน
มีอยู่สองคนนี่แหละ มีแม็กซิมอีกตัวหนึ่ง
แม็กซิมสกันโก้โอ้โห
นี่ยิงเป็นร้อยอ่ะลูกนึงอ่ะคนบ้าอะไรไม่รู้มีตัวจริงด้วย
กระจุยกระจายหมดอะ มีตัวจริงแต่เขาไม่เก่งเท่านั้น
ผมเคยเจอตัวไม่ผมเคยแบบ
ไป
เช็คผลบอลแล้วเจอตัวจริงผมดีใจมากเลย
เอาจริงเหรอยิงประตูแม็กซิมสกันโก้ใช่ไหม
ผมดีใจกับเขามากว่าผมซื้อเขามาตลอดนะฮะอ่ะพูดถึงเรื่องนี้เวล
เวลเบกเนี่ยต้องบอกว่านอกจากจะมีสัญชาตญาณที่ดีในการทำประตูแล้วคือเวลเบกเนี่ยต้องบอกว่าในฤดูกาลนี้นับแต่ฤดูกาลเปิดมาเนี่ยฮะยิงให้ทีมชาติเยอะกว่ายิงให้แมนยูนะครับ
อ๋อเหรอ ตายแล้วแล้วเขาบอกว่า เวลเบกเนี่ยหลังจากจบเกมที่อังกฤษเนี่ยอุ่นเครื่องกับสวีเดนปุ๊บเนี่ยโอ้โห
นี่
ฉลาดมาก
ไงสายตาที่ไม่ใช่แค่ทำดูสายตามองก้าวไกลไปถึงอนาคต
ทุกคนแบบ ทุกคนเหนื่อยล้า
กำลังเซ็งกำลังแพ้
นอนกลางสนาม
เวลเบกกัดฟันพลังเฮือกสุดท้ายนะฮะ
สตีเวนเจอราร์ดเซ็งแบบโอ้โหนี่เกมนัดที่100ของข้าพเจ้า
แพ้ เวลเบกกัดฟันเฮือกสุดท้าย
แล้วไงฮะ เวลเบก เดินไป
เดินเข้าไปพยายามดึงเสื้อตัวเองเข้าไปหาอิบราฮิโมวิชแล้วแตะไหล่แบบอิบรากำลังจะหันแล้วไงแตะไปปุ๊บนึงอิบราก็หันมาเฮ้ยทำหน้าตกใจ
จะ บอกว่า
ถอดเสื้อแลก
ขอแลกโอ้สุดยอดจริงๆก็การขอแลกเสื้อครั้งนี้
นี่ไง มัน
มันนักวิเคราะห์จาก Exclusive Memorabilia นะฮะก็เป็นธุรกิจเกี่ยวกับของที่ระลึกของกีฬาเนี่ยเขาบอกว่าเสื้อตัวที่อิบราโมวิช
ครับ
ใส่และยิง4ลูกเนี่ยในเกมที่อังกฤษ
โอ้ยแพ้สวีเดน
ยิงใส่อังกฤษเนี่ยเขาบอกว่า
หากนำมาประมูล
ประมูลตอนนี้จะได้เงิน
อย่างต่ำๆ
1.5 ล้านบาทนะฮะ
30,000 ปอนด์เป็นอย่างต่ำ
1.5 ล้านบาท
คือคุณแลกเสื้อคุณได้ตังค์1.5 ล้านเลยเหรอฮะ
โอ้โหแล้วเวลเบกไม่ถ้าทำก็ทุเรศอ่ะ คือถ้าทำก็คงไม่ใช่อ่ะ
คือ เก็บไว้ในไม่คือเขามีเงินอยู่แล้วเขาไม่ต้องการหรอกแต่หมายถึงว่าเนี่ยฮะตรงเนี้ยมันคือ
อ๋อก็ไม่ ใช่ฮะ ก็เนี่ยแหละครับ แล้วก็เขาบอกว่า เกมนั้นเนี่ย มีอีกคนหนึ่ง
ละ
โยนัสโอสันไอ้นี่เป็นเพื่อนร่วมทีมของสลาตันเอง
เออเออเออ
เดินไปสลาตัน
เออ
ก้มไปจับที่ขา
ไม่ใช่แบบโอ้จะเอามาขัดมันดีใจไม่ใช่นะฮะ
มา ขอรองเท้าดึงของสลาตัน
ขอรองเท้า นี่เพื่อนร่วมทีมกันเองแท้ๆนะฮะยังทำกันได้นะครับ
ดึง นะฮะ สลาตันดีดฮะมาใช่ฮะ เขาบอกว่าเอาเงิน
โอ้โหอ๋อ อันนี้จุดประสงค์ดีนะครับ
อ๋อ
เอารองเท้าของสตั๊ดคู่ที่ยิง10ประตูอังกฤษเนี่ยไปประมูล
อืม อ
แล้วเอาเงินืมาซื้อรถคันใหม่
ม อ๋อไม่ใช่ไปช่วยเหลือทารก
เอามา ช่วยอันนี้การกุศลอันนี้การกุศล
ช่วยเหลือ ช่วยมูลนิธิการกุศลนะครับก็เป็นเรื่องดีแหละนะครับสลาตันก็เขาคุยกันก่อนแล้วนี่เพื่อนร่วมทีมกันเขาบอกว่าเดี๋ยวยิงเสร็จเนี่ยเขาก็ไม่รู้หรอกว่าเขายิง4ลูกไม่รู้หรอกว่าสลาตันจะยิง4ลูกแต่ว่าบอกไว้ก่อนแล้วเอ้ยเดี๋ยวขอนะ
ครับ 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 อ๋อเล็งไว้แล้วว่าเดี๋ยวนัดนี้ขออ๋อนะฮะ
อะไรเงี้ยก็ได้ไป
นะครับ
นะครับ
แต่เขาบอกว่ามีเกล็ดเพิ่มนิดนึงนะฮะ
เสื้อ
นักเตะอังกฤษเนี่ยไม่ใช่คนแรกนะที่มีสายตาก้าวไกลแบบเวลเบกเนี่ย
ครับ
สมัยรุ่นคุณน้าของเวลเบกก็คือในปี
86
1986 ยุคที่เป็นหัตถ์พระเจ้าเนี่ยเกมนั้นเนี่ยมีนักเตะคนหนึ่งฮะคือสตีฟฮอดจ์
ของสเปอร์สนะครับแล้วก็วิลล่านะฮะ
ของสเปอร์ เป็นคนนี้แหละ
ไปขอแลกเสื้อกับมาโรน่า
ในเกมหัตถ์พระเจ้า
พระเจ้าแล้วก็ลูกโซโล่เดี่ยวที่เขี่ยอังกฤษตกรอบฟุตบอลโลกนะฮะ
ครับ
เขาบอกว่าเอา เสื้อตัวนี้ตอนนี้ยังถูกประมูล
อยู่ในพิพิธภัณฑ์อันนี้อยู่ในพิพิธภัณฑ์
ไม่ได้ถูกประมูล
ไม่ได้ถูกประมูลแต่สมมุตินะฮะถ้าจะนำมาประมูล
เอาไปเก็บไว้ ก็บอกว่า
ในเวลานี้ มีมูลค่า10
ราคา
เท่าของเสื้ออิสลาตันอิบราฮิโมวิช
300,000 ปอนด์หรือว่า15ล้านบาทนะครับเสื้อตัวที่มาราโดน่าตัวนั้นอาจจะตัวนั้นฟ้าขาว
15ล้านอะ 15 ล้านอะ
โอ้โหสุดยอดเสื้อนี่ โอ้โหนี่เสื้อสลาตันเป็นเด็กๆไปเลย นะครับ
ครับ
นะครับอ่ะนี่ก็เป็นเกร็ดที่เรานำมาฝากกันนะครับมีอีกข่าวหนึ่งทิ้งท้าย นักเตะแมนยูนะฮะแฟนๆตอนนี้ทุกวันนี้โลกเรามันแคบลงเยอะแล้วนะครับ
ครับ
มีทวิตเตอร์ของนักเตะแมนยูมาฝากกัน
ก็มี follower เยอะนะครับ
ขึ้นปลื้ดมาให้ดูเลยนะฮะนี่
ตามลำดับนะ
คนแรกเวนรูนี่แอดเวนรูนี่เนี่ยคนตามเนี่ยประจำเดือนนี้นะเดือนเดียวพฤศจิกายนเนี่ยขึ้นมา 600,000 คนนะเป็น
5 ล้านจุด5
5.3 ล้าน
ล้าน 3 แสน
5.3 ล้านโอ้ส่วนริโอเฟอร์ดินานด์หรือว่าริโอเฟอร์ดี้5เนี่ย มี 3.5 ล้าน
ครับ
ก็ถือว่าน้อยกว่าครึ่งหนึ่งอ่ะเกือบครึ่งอ่ะ
เกือบครึ่งนะครับ
นะครับแล้วก็แต่ว่าขึ้นมา 400,000
โรบินฟานเพอร์ซี่เนี่ย
เพิ่งเปิดโรบินฟานเพอร์ซี่
2.5 ล้าน
at official นะฮะขีด official นะฮะก็
ครับ
2.5 ล้านคนเพิ่งเข้ามา
นานี่ยังขึ้นนะครับผมว่าขึ้นนี่เข้าไปทวิตด่าหรือเปล่าฮะ
คนไปด่าหรือเปล่า
ทวิตด่าหรือเปล่าฮะ
<laughs> หรือว่าคนไปปล่อยไวรัสอะดูนะ
1.6 ล้าน แล้วก็เนี่ยฮะดูตามตรงเนี้ยแล้วที่ผมอยากให้จับตานิดนึงคือชิชาริโต้เห็นไหมฮะ
ขึ้นมา 200,000 เป็นไงฮะ
9 จุดแสนไม่เท่าไหร่
โอ้โห
แต่ดูอัตราความเร่งสิฮะขึ้นมา 500,000
ขึ้นมา 500,000 สุดยอดนะ
เพราะว่าผลงานช่วงหลังไงผมว่านะมีส่วน
ครับฟิลโจสเนี่ยขึ้นมา 1.1 แสนอาจจะเข้าไปให้กำลังใจให้หายเร็วๆวาเลนเซียเนี่ยเข้าไปทำอะไรฮะ
ครับ
เข้าไปบอกว่าให้เลี้ยวซ้ายบ้าง
คนที่ผมตามอยู่นะฮะ ในนี้มีเวลูนี่ลิโอฟานเพอร์ซี่นานี่
อ๋อคุณซันเดย์ตามด้วยนะ
เคเวอรี่ตามชิชาริโตผมไม่ฟิลโจนนะผมตามเกือบหมดอะผมตามเกือบหมดในเนี้ย
นะครับแล้วก็ ลินเดกานี่ก็ขึ้นมา 20,000 คน
ครับ
นะครับก็ช่วงหลังไม่ค่อยได้ลงแต่ว่า ก็มีลงสนามบ้างแค่นี้แฟนๆก็ลงไปกดตามก็ดูเขารับหมดแหละใช่ไหม
ครับ ครับ
มันตามได้เลยใช่ไหม
ส่วนใหญ่อันนี้มันไม่เหมือน Facebook
Facebook นี่จะไม่รับก็ได้
มันจะขึ้นมาให้แอปกรุ๊ปก่อนแต่อันนี้ส่วนใหญ่นะถ้าไม่ตั้งก็คือตามได้เลยตามได้เลย
คือเขามีคนตามอยู่แล้วคือพวกนี้เขาคงอยากให้คนตามแหละ
ถูกต้อง
ใช่ไหมมันก็เป็นเรื่องของการตลาดอย่างหนึ่งเขาทำอะไรบอกข่าวอะไรมันก็ง่าย
ครับ ครับ
นะครับก็ติดตามกันได้แฟนๆก็เดี๋ยวไปตามกับคุณซันเดย์ได้นะครับเอาวันนี้หมดเวลาแล้ว
ครับ
นะครับก็ขอบคุณด้วยนะครับสิงห์คอร์ปอเรชั่นผู้สนับสนุนใจดีของเราเดี๋ยวผมจะสอยก่อนเลยเนี่ยรู้สึกคอแห้งมากวันนี้
หวังว่า
จิตใจไม่ดีฮะ
ก็ต้องได้สิ่งนี้ฮะเข้ามาช่วยชโลมจิตใจของพวกเรานะฮะ
ทำไม
สดชื่นไหมฮะ
สบายตัวนะครับ
ครับ
อ่ะก็ขอบคุณอีกครั้งนะครับวันนี้เวลาหมดแล้วแหละนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่โอกาสหน้านะครับ
ครับ ครับ
วันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ